ประเด็นที่น่าวิตกกังวลเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแฟนๆชาวไทยครับวิตกกังวลเกี่ยวกับมือเซตครับว่าอาจจะเซตไม่เข้ามือทางด้านของตัวตบหรือเปล่าหลายๆคนกังวลใจมากครับในการเล่นของสิริมาและโสรยาแต่โอ๊คบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเลยครับและจะมีอะไรกันบ้างที่จะทำให้เราใจชื้นได้บ้างวันนี้โอ๊คแจกแจงกันมาทั้งหมดแล้วครับไม่ต้องห่วงครับเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนในซีเกมนะครับและเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนนะครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Swift จี แอล Next มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ทุกมุมมองด้วยวัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลและแผงประตู Kevlar เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อสายสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีด Dual Jet และแพลตฟอร์มไฮเทคเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่จะช่วยพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันพบกันได้แล้วที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับอย่างที่เราทราบกันครับว่ามหกรรมซีเกมเนี่ยดำเนินมาเนี่ยหูก็ใกล้จะจบแล้วนะและทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราตอนนี้ครับพวกเขาก็ได้เข้ารอบสองเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์ทีนี้ครับมันมีความวิตกกังวลครับของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยครับไม่ว่าจะเป็นในเพจต่างๆในกลุ่มต่างๆทาง Facebook และ YouTube เนี่ยเขามีความกังวลเกี่ยวกับทางด้านของมือเซตครับว่าแน่นอนเลยครับเราเสียกัปตันผู้พรพันธ์เกิดปราดไปทำให้เราต้องใช้ทางด้านของสิริมาและโสรยาลงมาเป็นมือเซตด้วยกันทั้งคู่เลยครับแล้วก็แน่นอนครับสิริมาและโสรยาเนี่ยครับก็อาจจะมีการเซตผิดเซตพลาดกันบ้างครับบางจังหวะก็อาจจะดูไม่ค่อยลงล็อกลงตัวสักเท่าไหร่เนาะอาจจะด้วยการรวมทีมที่มันไม่พร้อมกันอะไรแบบนี้นะครับแต่เรื่องทั้งหมดนี้ครับไม่ต้องกังวลครับโอ๊คหาเหตุผลมาให้เพื่อนๆสบายใจได้อย่างแน่นอนครับจัดมาสามเหตุผลจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปแล้วที่เหตุผลแรกเลยครับแน่นอนครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยในการเจอทีมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอินโดนีเซียเมียนมาแล้วก็มาเลเซียเนี่ยเรายังไม่เอาจริงนะครับเพื่อนๆจากเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหบุ๋มบิ๋มก็ยังไม่ได้เอาจริงสักเท่าไหร่หลายๆคนในทีมก็ยังไม่ได้เอาจริงสักเท่าไหร่เลยครับเราเน้นในเรื่องของการเทคนิคมากกว่าและในเรื่องการเข้าขารู้ใจในเรื่องของการลองระบบแบบนี้ลองระบบแบบนั้นอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าตรงเนี้ยถ้ามันเป็นแมตช์กับฟิลิปปินส์ถ้ามันเป็นแมตช์กับทางด้านของเวียดนามจริงๆโอ๊คว่าเราจะเพิ่มความเข้มข้นในการเล่นอย่างแน่นอนครับแต่ว่าเกมที่ผ่านมาในรอบแรกโอเคแหละเราก็จริงจังนะแต่เรื่องความเข้มข้นของเกมเนี่ยเราอาจจะลองผิดลองถูกอะไรกันบ้างมันอยู่ในช่วงของการปรับตัวแหละบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆก็เพิ่งเข้ามาอะไรแบบนี้เนาะโอ๊คเชื่อว่ามันอาจจะมีผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆโอ๊คเชื่อว่าถ้าเราเอาจริงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนครับเพราะถ้าให้พูดกันตรงๆนะครับเราเกิดว่าเอาจริงเอาจังในรอบแรกนะทุ่มสุดตัวตบสุดตัวแล้วเกิดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนครับไม่ใช่แค่ซีเกมนะ มันจะลากไปถึง วี เอ็น แอล แล้วก็คัดโอลิมปิกเลยครับ เพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าในรอบแรกผลงานเนี่ยอาจจะมีเซตไม่ดีบ้าง อาจจะมีแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถ้าไปเทียบกับพรพันธ์ที่อยู่กับทีมมานานนะ อาจจะมีจังหวะพลาดบ้างเล็กน้อยอะไรแบบนี้โอ๊คมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับหลายๆทีมก็เป็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเลยครับเรื่องนี้เนาะส่วนเหตุผลที่สองครับที่โอ๊คยกมาครับเพื่อนๆจะได้สบายใจมากขึ้นนะครับก็แน่นอนครับเราคือทีมชาติไทยอ่ะมือเซตต่างชาติที่คุยกันคนละภาษาเขายังสื่อสารกันรู้เรื่องเลยในต่างทีมในอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นครับเราคุยภาษาเดียวกันคุยภาษาไทยเหมือนกันและสาวๆในแคมป์ทีมชาติเนี่ยหลายคนก็ดูสนิทสนมกันมากเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าไม่ต้องกังวลเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเซตการสื่อสารกันอะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าเขาเข้าใจกันหมดและแน่นอนครับโสรยาและสิริมาก็ไม่ใช่เด็กใหม่นะคือพวกเขาก็อยู่กับทีมมานานนะครับทั้งสองคนก็ติดทีมชาติมาด้วยกันแล้วนะครับแล้วก็ผ่านสิงห์เหนือเสือใต้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเพราะฉะนั้นในเรื่องฝีมือเนี่ยอาจจะมีการจูนกันเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับโอ๊คเชื่อว่ามันสื่อสารกันได้อยู่แล้วเราคุยภาษาไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับการสื่อสารโอ๊คว่าเราทำได้อย่างแน่นอนนะครับและเหตุผลที่สามครับตรงนี้สำคัญครับเพราะว่าก็เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกอยู่แล้วครับจังหวะบิมขึ้นมาก็จะมีทันกับทางด้านของโสระยาบ้างทันกับสิริมาบ้างอะไรแบบนี้โลกเชื่อว่าในการที่ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเนี่ยได้ลงเล่นอะไรแบบนี้โลกเชื่อว่าสิริมากับโสระยาก็ติดตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรู้อยู่แล้วครับว่าจะเซตแบบไหนทำให้ตัวตบตบง่ายที่สุดจะเซตแบบไหนทำให้ตัวเล่นเล่นง่ายที่สุดโอ๊คมองว่าตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยมันเป็นคนคุ้นเคยกันนะเอาง่ายๆเขาสนิทสนมกันพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลครับผลงานที่มันไม่ดีโอ๊คว่ามันก็เป็นในเรื่องของรอบแรกแหละเราอาจจะมีการจูนอาจจะมีการปรับระบบอะไรกันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับโอ๊คเชื่อว่าเจอกับฟิลิปปินส์เจอกับเวียดนามเราจัดหนักเราจัดเต็มอย่างแน่นอนครับและโอ๊คมั่นใจว่าเหรียญทองครั้งนี้ไม่หลุดไปไหนอย่างแน่นอนคว้าเหรียญทองสวยๆก่อนไปลุย วี เอ็น แอล อย่างแน่นอนครับผมและเมื่อไรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ